กล้องของ Redmi K90 Pro Max จะมีความสมบูรณ์แบบและฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้น การเปิดตัวในวันที่ 23 ตุลาคมนี้จะเปิดตัวกล้องหลักที่มีขนาดใหญ่และคุณภาพสูง ซึ่งเป็นกล้องเดียวกับ Xiaomi 17 ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือกล้อง Periscope 5x ที่จะมาพร้อมกัน กล้องนี้มีความสามารถในการซูมไกล 10x ในเซ็นเซอร์ แต่ยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ที่ใช้อย่างไรก็ตามการยืนยันความสามารถในการซูมไกลนี้ ก็ทำให้เราเตรียมตัวต้อนรับภาพของภูมิภาคที่ไกลออกไป และเราได้เห็นภาพตัวอย่างจากกล้องหลัก Light Fusion 950 อยู่แล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นความสามารถในการถ่ายภาพที่มีคุณภาพสูงทั้งในโหมด ultra wide และ tele การจับภาพที่มีแสงเงาและรายละเอียดที่ชัดเจนทำให้เราเห็นว่ากล้องนี้มีศักยภาพอย่างมาก นอกจากกล้องแล้ว Redmi K90 Pro Max ยังมาพร้อมกับสเปคที่พร้อมสู้ด้วยการใช้ชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 หน้าจอขนาด 6.9 นิ้ว และระบบปฏิบัติการ HyperOS 3.0 ทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม แต่ที่น่าสนใจคือจะมีผู้ใช้งานที่ต้องการกล้องที่มีคุณภาพสูงเช่นนี้หรือไม่ หรือว่าจะมีการโต้แย้งเกี่ยวกับการตัดสินใจในการใช้กล้องหลักเซ็นเซอร์ใหญ่อย่างไรก็ตามการเปิดตัวนี้ทำให้เราเห็นความพยายามของ Redmi ในการนำเทคโนโลยีกล้องที่ทันสมัยมาให้กับผู้ใช้งาน แหล่งข้อมูล Gizmochina https://www.gizmochina.com/2025/10/20/redmi-k90-pro-max-primary-camera-confirm/ และ Redmi Weibo https://weibo.com/3021514657/522378560458014 0.